สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ โรงเห็ดนางลมเทานะคะ หรือว่า นางฟ้าภูฐานนะคะ โรงนี้เป็นโรงที่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะคะ ให้พ่อทำขึ้นมาใหม่ จากไม้ไผ่ทั่วไปเลยนะคะ โรงนี้เป็นโรงที่บรรจุก้อนได้พอดีเลยนะคะ ที่อ้อมทำ ต่อครั้งนะคะ ต่อชุด หนึ่งชุดทำประมาณ ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ก้อนนะคะ แล้วโรงนี้ บรรจุก้อนได้พอดีเลยนะคะ ความสูงก็ ไม่สูงจนเกินไปนะคะ ใส่ก้อนได้พอดีชุดเลย สรุปเลยคือโรงเรือนนี้สามารถใส่ใส่ก้อนได้ ประมาณ สามพัน ก้อนนะคะ ความกว้างของความกว้างนะคะ ความกว้างของโรง อยู่ที่ประมาณ สี่เมตรนะคะ สี่เมตร หรือถ้าเราอยากจะทำให้มัน กว้างกว่านี้เราก็ประมาณ สี่เมตรครึ่งก็ได้นะคะ แต่อันนี้มันค่อนข้างที่จะมีพื้นที่จำกัดนะคะ ความกว้าง สี่เมตรนะคะ ความยาว หก เมตร นะคะ ยาวไปนี่นะคะ หก เมตร หก เมตร ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก้อนมีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ก้อนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ก้อน นะคะ โรงใหญ่พอสมควรนะคะ ข้างบนเราจะยกจั่วให้มันสูงหน่อย เพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ รอบๆเราก็จะใช้เป็น สแลนนะคะ สแลน ข้างบนก็จะเป็น ผ้ายางพลาสติกสีใสนะคะ หรือว่าสีดำก็ได้นะคะ แต่พอดีว่าที่ที่บ้านเรามันเหลือ เป็นสีใสนะคะ อันนี้ก็เป็นก้อนนางลม ดำหรือนางลมเทานะคะ ที่เราหยอดไปตั้งแต่ วันที่ห้านะคะ เดือนสิบสอง ปีหกเจ็ดนะคะ ก้อนก็วันนี้ ที่เราถ่ายอยู่วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบหกนะคะ ก้อนเขายังไม่ถึงหนึ่งเดือนเต็มนะคะ แต่ก็เชื้อเกือบเกือบเต็มแล้วนะคะ นี่บางก้อนก็เต็มนะคะ เราก็เลยนำลงมารอเปิด ไปเลยนะคะ เดี๋ยวถ้า น่าจะได้เปิดประมาณสิ้นปี ไม่งั้นก็เป็นปีใหม่ไปเลยนะคะ รอให้เขาแทงออกมาก่อนนะคะนี่ ส่วนด้านนี้นะคะ เราก็จะรอ อีกชุดหนึ่งนะคะ ที่เราทำ ถัดวันกันไปเลยนะคะ นี่นะคะ ที่รองพื้นก็จะเป็นอิฐบล็อกนะคะอิฐบล็อก เพื่อความแข็งแรงนะคะ ก็จะมีเศษ ตัดเศษกล่องโฟมเก่ามาใช้ด้วยนะคะ นะคะ จั่วก็จะสูงหน่อยนะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ อากาศก็ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ดีแล้วเห็ดเขาก็ชอบ แต่ก็โตช้าโตช้าเหมือนกันนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าวันไหนมันมันเย็นจัดนะคะ เราก็อาจจะต้องใช้พวก เอ่อผ้ายางนะคะ ผ้ายาง แบบนี้นะคะ ผ้ายางใสแบบนี้นะคะ คลุม ข้างล่างด้วยนะคะ เพราะเพราะว่า ต้องกันลมด้วยนะคะ เย็นเกินก็ความจริงมันก็ไม่ดีนะคะ แต่ช่วงกลางวันนี้ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะคะ โรงเรือนนี้นะคะ บรรจุได้ประมาณ สามพัน ก้อนนะคะ ความกว้างอยู่ที่สี่เมตรนะคะ ที่พ่อทำ ยาว ยาวหกเมตรนะคะ ยาวหกเมตร นะคะ รอบรอบรอบมันก็จะเป็นต้นไม้นะคะ มันเลยมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด <laughs> โรงเก่าที่มันผุพังไปก็อย่างโรงโน้นนะคะ โรงโน้น โรงโน้นนี่เก่าละ ถ้าหมดชุดของเห็ดภูฐานชุดนี้ก็คือ โรงนี้เป็นนางฟ้าภูฐานนะคะ ถ้าหมดชุด ภูฐานเราก็จะ ทำการ พังโรงนี้ไปเลยนะคะ <laughs> เพื่อที่จะทำใหม่นะคะ เราจะยกจั่วให้มันสูงแบบเหมือนโรงโรงนี้ไปเลย โรงใหม่นี้จะสูงหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเตี้ยหน่อยนะคะ ที่เราทำจั่วให้มันสูงแบบนี้นะคะ เพราะว่าเผื่ออนาคตถ้าเกิดมีช่วงที่มันเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ มันจะมีพวกเศษใบไม้หรือว่าน้ำฝนนะคะ มันไปค้างอยู่ตรงหลังคานะคะ เราก็เลยทำให้มัน ดิ่งลงมาแบบนี้เลยนะคะ นะคะ ที่เห็น หลายๆโรงข้างหลังนี่ก็เป็นโรงเห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ โรงเห็ดมันจะเปลืองสแลนหน่อยนะคะ แต่ว่าสีที่มัน โอเคสุดก็คือสีดำนะคะ สแลนสีดำ เพราะว่ามันจะพรางโรงเรือนของเราให้มันดู มืดๆด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะทำตามก็ได้นะคะ ง่ายง่ายๆเลยแบบนี้นะคะ ไม้ไผ่แบบนี้เลยนะคะ ถ้าต้องการให้มันมั่นคงแข็งแรงทนนานก็ ต้องเป็น เอ่อ เสาปูนนะคะ เสาปูนสำเร็จ แต่ว่ามัน มันค่อนข้างที่จะ ใช้งบเยอะนะคะ ถ้าเราไม่อยากใช้งบเยอะเราก็ประมาณแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็อยู่ได้เป็นปีๆเหมือนกันนะคะ อย่างโรงที่เห็นนี้ โรงนี้นี่ซ่อมแล้วซ่อมอีกนะคะ ความจริง อยู่กับฟาร์มเรามาตั้งแต่ ประมาณแปดปีได้แล้วมั้งคะเนี่ย โรงนี้นะ ไม้แบบนี้ก็หาซื้อได้แถวบ้านใกล้บ้านเรานะคะ หรือว่า บ้านใครมีสวนมีต้นไผ่เยอะๆก็ตัดมาได้เลยนะคะ นี่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าไผ่อะไร <laughs> นะคะ ส่วนเดี๋ยวข้างหลังนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ดูแล้วน่าจะได้เปิดปีใหม่ไปเลยนะคะ นี่ปีหกแปดไปเลย ช่วงนี้ก็ทำตุนไว้เยอะเลยนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ สนใจทำตาม แบบโรงนี้ได้เลยนะคะ สามพัน ก้อนนะคะ สามพัน ก้อน หรือว่าถ้าทำเป็นฝั่งเดียว ก็ได้นะคะ ได้ได้ อาจจะกว้างประมาณ สอง เมตร หรือว่า สอง เมตรครึ่งก็ได้นะคะ ถ้าต้องการให้ทางเดินมันกว้างกว่านี้นะคะ ก็กว้าง สอง เมตรครึ่ง แล้วก็ยาว หก เมตรนะคะ เราจะได้ก้อน เชื้อเห็ดมาไว้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนนะคะ แบบที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ถ้าซื้อมาเพาะไว้ เอ่อ ซื้อก้อนเขามาเพาะดอกไว้ขายก็ได้นะคะ เราทำโรงเรือนง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าจะเป็นโรงเดียวมันก็มี อยู่ล็อกเดียวนะคะ มันก็ สามารถ บรรจุก้อนได้เป็นพันเหมือนกันนะคะ ยาว ยาว หก เมตร กว้าง สอง เมตรนะคะ ก็ฝากทุกๆคนติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องอ้อมเมบ้านเห็ดด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาทุกคนมาชมอะไรคอยติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีก่อนนะคะ ลาไปก่อนค่ะ